สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูNew Fortuner Legender นะครับ GR คันนี้มาติดตั้งออยแบบพัดลมนะครับ3ตัว แล้วก็จัดการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคิวต่อไปเดี๋ยวจะทำเครื่องตามนะครับ เพื่อให้ ขับขี่ได้สนุกกว่าเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ลูกค้าบอกอยากให้เย็นๆไว้ก่อนนะครับก็เลยติดตั้งให้เรียบร้อย ตอนนี้ test ระบบเรียบร้อยแล้ว อุณหภูมิทำงานแล้วมาลองมาดูพัดลมกัน นะครับพัดลมจะทำงานแบบนี้ แน่นๆเทชั่วมันก็ดึงได้อยู่แล้วล่ะ แล้วอันนี้เราให้ดูอุณหภูมิประมาณว่าตอนนี้ร้อนแล้วทำงานนะครับ ประมาณนี้นะเนี่ยทำงานครบหมดทุกอย่างสมบูรณ์แบบก็คือเวลาร้อน 75 องศาขึ้นไปแล้วถึงจะทำงาน ถ้าต่ำกว่า 65 ถึงจะสั่งกดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนละนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนอินเตอร์อะไรให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ไม่ติดกับออยนะครับ เราจะมีพัดลมมาช่วย ให้ระบายความร้อนด้วยนะครับนี่ ประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็เห็นอยู่นะ แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ Panasonic 3ตัวเนี่ย ถามว่าทำไมเราต้องใช้ถึง3ตัว เพราะว่าเราใช้ออยขนาดใหญ่เพื่อให้การกระจายความร้อนได้ทั่วถึง โดยการที่เราจะใช้การวิ่งของน้ำมันวิ่ง3รอบ นะครับ วิ่งถึง3รอบนะฝ่าจะวิ่งกลับไปใช้ที่เข้าที่เกียร์ เพราะฉะนั้น หลักการนี้ผม test มาหมดแล้วว่าอุณหภูมิมันช่วยลดได้จริงนะครับ เย็นเจี๊ยบแน่นอนโอเค เดี๋ยวอันนี้ ออยพัดลมแบบ3ตัวเนี่ย ก็การันตีโดยอุณหภูมิวัด2ตัวเข้าออกว่าลดได้ความร้อนเท่าไหร่นะครับ อย่างนั้นฝากด้วยนะครับกับอีกหนึ่งผลงานของช่างเต๋า TT Racing Gears และทีมงานนะครับ ขอบคุณมากครับที่ลูกค้ามั่นใจใน TT Racing Gears ยินดีดูแลครับผมขอบคุณครับ
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back, back for second. With your play, you just can't help it. No, no, won't play along. Let her lead you on. You be saying no.